โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เฮ้ยจริงป่ะ
ผมถักเปียเก่งมากด้วย
เฮ้ยกูถักไม่เป็นไม่เก่งถักแบบโง่ๆอ่ะถักให้น้องไปลงไปเรียนได้ไม่ใช่เหมือนกันถักได้แค่3
นี่ พี่จัดการให้น้อง
จริงป่ะเนี่ย
อันที่มัน 3อันถักกี่เปียปกติถัก
ถักเปีย
เฮ้ยพี่ถักให้มันเป็นทรงดี
กี่เปีย 3 หรือ5
มาถักเปียให้น้องเรา
จริงเหรอ เนี่ยถักติดหัวถักเป็นไหมคนละข้างอะ
เอาติดทัวร์
โอ้
ถักติดหัวไม่เป็น
ไม่เป็นอ่ะ เอางี้เราเอาข้างหลังก่อนข้างหลังก่อน
พี่เหรอแล้วให้มัน
ถักเป็นหัวกุ้งอ่ะแบบเด็กเซนโยอ่ะ
เออ นี่ ได้ไหมได้ไหม แยกแยกไหนแยกไหน
อะไรนะจริงป่ะเดี๋ยวให้พี่เพถักเปียให้
โอ้โห อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องวิ่งนะลูกเอ้ยพี
ถักเหมือนที่พี่น้ำถักอะเหรอ
ก็อยากวิ่งอ่ะ
อย่างเงี้ย
่ปวดขามากตอนนี้
พี่แล้วพี่ดูผมข้างหน้าดิเนี่ย
เออน่ะลืมมันเถอะ เราถักเปียเก่งนะ
พี่น้ำถักเปียเป็นไหม ถักไว้ให้หน่อย
ก็เนี่ยพี่เมย์ถักได้พี่เมย์ถักได้เว้ย
เราไม่ทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน
อ่ะ ขอดูสันว่าสภาพเป็นไง
อ่ะเสร็จแล้ว <laughs> จับไว้จับไว้หลุดแล้ว
พี่เราถักเหลือหางขนาดนี้มันจะเป็นเปียอะไรเนี่ย
ทำไมมันสั้นจังอะมก
ก็บอกแล้วมันสั้น
ทำไม่เป็นแล้วอย่างเงี้ย
เขาพยายามถักเปียเองอยู่อะแต่ว่าเขาแบบทำไม่เป็น
เราถักเส้นเล็กๆให้
เนี่ย ถักไปเนาะ
เป็น
จริงเหรอถักติดหนังหัวไม่เป็นเนาะ
ที่หนังหัวทำยังไงทำไม่เป็น
อันนี้ก็ไม่ติด ก็ติดแบบจับอะ ถักแล้วก็จับอันเนี้ยมาใส่อะ นึกออกไหม ทำไม่เป็น
เอานะเอาจริงนะ
ซ่อนแอบเหรอพี่น้ำ ซ่อนแอบไหม
อย่าเล่นอะไรวิ่งวิ่งอ่ะ พี่ไม่ไล่จับกันเถอะ
เมียดูตั้งใจปะ
ไม่ไล่จับกันเถอะ
ถักเปียให้หน่อยอะ
ฮะ ไม่เป็นอย่างนี้ปุ๊บพี่แจ๊คที่หาผมคันเลย
พี่เมย์แล้วพี่เมย์ถักแล้วพี่เมย์จะดู
เป็นที่ระลึกไงเนี่ย
อันนี้เตียอะไร ไม่เดี๋ยวมาสองข้างให้ถักเลยไหม
เด็กๆชอบกินมากเลยนะเปียโป้
เออ มามก
ไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวแบ่งผมก่อนเดี๋ยวแบ่งผมให้ถัก
แกฉัน
อ๋อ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 
เฮ้ย
ชอบมากเลยเวลาแบบหัวเด็กเซนโยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้จับกันเถอะ
เป็นยังไง
เออ
นึกออกเด็กเซนโยบ้างใช่ไหมแบบว่า
อ่ะ
นึกออกนึกออก
เป็นหัวกุ้งอย่างเงี้ยน่ารักดีอ่ะชอบมากเลย
หัวกุ้งยังไงอ่ะ
เลยแบบหาแฟนเด็กเซนโยบ่อยมากไม่ใช่
โอ้ย
มัน
มันเอาอีกแล้ว
อยู่แถวโรงเรียน
ไม่ถักตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
เพื่อนอยู่เซนโยเยอะไง
ถักตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเหรอเอาถัก
เออ
มันจะเป็นกุ้งมาทำไงไม่รู้
อ่ะให้ถัก เอาถักให้มันเป็นตรงนะ
เนี่ย ผมหัวน้ำมันหัวเรียบ
แบน
หัวแบน
มุกว่าผมเสียดู
เนี่ย
ผมไม่เสียก็เสีย
เสียก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องแบบผมครูเปาครูเปาบอกครูชอบผมเสีย
ไม่ต้องเอานี้ดิ
เหรอ
ครูบอกว่าที่ทำผมทุกวันคือทำให้ผมเสีย
ไม่ผู้ชายทำได้ไง แต่ผู้หญิงผมเสียมันก็
พี่เมย์ทำให้มันเป็นทรง
ดูแย่เลยนะพี่ผมเสียมันดูแบบมันดูทรมานนะ
เออดูให้ดีน้อง
ดูดิมันจะเป็นทรงยังไงอ่ะเนี่ย
สงสาร
มีผู้ชายมองผม
มันเป็นไปได้
เขาไม่ชอบปล่อยผมอย่างเงี้ยเขาแบบ
ก่อนอย่างแรก
ผม เหรอ
ผมก็เรียกตัวผมเด็กติ่งมัธยม
อย่างเงี้ย เด็กดิ่งมาสิ
เขาเฉลี่ยมา
ถ้าพี่จะมองผู้หญิงคนหนึ่ง
จับไว้จับไว้
มองหน้า
พี่อาจจะมองผมพี่ชอบผู้หญิง
ข้างเคียงกัน
ผมสั้นจะดูมีเสน่ห์กว่า
มุกผมไม่เท่ากันหรือเปล่าถามจริง
ใช่ผมก็ไม่เท่ากันถักเลย
แต่แฟนพี่ส่วนใหญ่ผมยาวหมดเลย
เรามัดไม่เป็นอ่ะ อ่ะรีบมัดเลยเดี๋ยวมันจะหลุด จับไว้จับไว้ต้องมาอีกต้องมาอีก
ค่ะ ดูนะคะสี
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ผมเขาหน้าเขาไม่เหมาะกับถักเปีย
เสร็จแล้วไป ไม่ต้องออกอ่ะใส่อย่างเงี้ยทั้งวัน
ดูดิ พี่น้ำดู แล้วให้เขาบอกว่าเอาไว้คืออะไร
น้องแก้แล้วน้องแก้แล้ว
เฮ้ยแก้ไหมอ่ะ
พี่เมย์ถักอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
นี่ผมมันพันกัน
ถักด
ขอโทษ
นะ
ีๆ
ขอโทษ
เดี๋ยวมันพันกันกำลัง
ไม่เอาให้ถักข้างหนึ่งให้ ถักมาไว้ถักนี้ได้ไหม ถักไม่เป็นอีกอ่ะเอาถักให้อยู่ข้างนี้นะ
ได้ ถ้าอยู่ข้างนี้เหรอได้
อย่าให้มันยุ่งเอามือสางๆด้วย
ครับพี่ครับ เฮ้ยน้องเอายาเบื่อหนูมาดิ
เอาอยู่นี่ เดี๋ยวขอลองถักเองอยากถักเองเป็นมั้งพี่น้ำถักเองเป็นไหม
พอได้วันนั้นที่พี่ถักอ่ะ
เออใช่วันนั้นพี่น้ำถักเอง
ยาวแล้วมันยุ่งอย่าง
ผมพี่น้ำว่ายาว มีแต่คนผมยาวๆเนี่ยถักไม่ได้เป็น
ตัวเราจะเล่นไม่ได้จับกันไหม
เอาดิมา
เล่นกันเลยลูกขาเตี้ยมากเลย
นี่เหรอถักนี้เหรอ
เนี่ยพอมุกบอกจะเล่นอ่ะเล่นพอบอกน้ำจะเล่นไม่ยอมเล่น
ไม่ยังไงก็ไม่เล่น
ไปอาบน้ำตรงนี้ควรจะนอนนะ เป็นไง เราทำเอ้ยชมหน่อยดิชมหน่อยเราทำ
มันน่าจะลงมากว่านี้
ลงมาคืออะไร
โอ้โหดูดิ
คือตรงนี้ลงอีก
ใจน้ำแรงมากเลย
แรงใจ
เออขอบคุณ
เดี๋ยวก็แกะออกทำ อุ้ยดูผมสั้นเลยอ่ะ
พอกันเลย
เออ
สั้นนะ
ดูเด็กขึ้นอีกประมาณ8 ปีอะ
อุ้ย
มันเด็ก 22มันเด็ก
10 ขวบเนี่ยนะ
อยากอารมณ์
22
คือเอาผมงอขึ้นมาทำไมลูก เอาลงไป
อาบน้ำเดี๋ยวไหม
พรุ่งนี้แจ๊คเขาตัดผมให้บอกพี่ครับตัดผมข้างหน้าให้หน่อยครับ
พี่ถักแล้วพี่ถักเปียทำไมเนี่ย
อยากถักเขาอยากถักเปียเป็นแบบไหน
ของผมมันไม่สวยพี่
ไม่รู้เขาอยากถักเองเป็นอ่ะ
เขาถักเปียสามเป็นนะ
เปียถามยังไง
เอา
ยังไงก็สวยแต่ว่าต้องแบบต้องผม
ยาว
เพราะผมเขามันไม่เท่ากันด้วยมันถักวางมันก็ได้
พี่ก็ไม่เท่ากัน ถักออกมามันก็จะสั้น
มาทำผมให้ มาเขาทำให้เหมือนกัน
อ้าว
แกะออก
เพื่อ
ถักเปียแล้วก็แกะออกก็ มานี่เขาจะทำให้ดู แล้วก็จัดมา
ฮะ
มาให้บ่อยนะ
โอ๊ยหลับหลับตื่นตื่นง่วงเมื่อกี้ออกไปนั่งข้างนอกมาแล้วยุงกัด
จริงเหรอฝนมันตกไง ถ้าถักตรงเนี้ย
อยากอาบน้ำแล้วอะ
เขาก็อยากอาบน้ำแล้วอาบได้เลยไหม
อาบได้ไหมอะอาบน้ำได้เลยไหมอะ
ทำไมแก้ผมเราอ่ะ
มาพี่เมย์มา
ชวนพี่เมย์ถักเปีย แม่อาบน้ำได้เลยปะ
เราว่าไม่รู้อะแต่เรารู้สึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเข้ามาทั้งหน่อย เพราะวันนี้มันว่างไปเราจะไปซ้อมแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยพี่เมย์ซ้อมห้องไหน เดี๋ยวค่อยซ้อมแป๊บนึง ถักเปียให้พี่หมวยลีคนสวย คุกคิกคุกคิกคุกคุก
ถักแล้วหมดสวยเลยอะ
เออยิ่งถักยิ่งสวยบอกเลย เห็นไหม พ่อออกจะถักสวย
แม่กินแหละ
พี่แม็กหิวแล้ว พี่แม็กกินเหรอ
กินกันแบบ
ไม่อยากกินเดี๋ยวพอถึงข้าวเย็นมาพลาดอีกอะ เมียซ้อมเหรอ
เขาถักอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่แต่คือมันจะสวยถ้ามันถักอะ
มันจะสวย
มันจะสวยแต่เขาถักไม่สวยบ้างก็ถักไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ก็ดีนะ
ก็ดีนะ
อยากอาบน้ำอ่ะ ถ้าไปอาบน้ำได้ไหมอ่ะ
พับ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 
เฮ้ยไหลเริ่มมาแล้ว
ไหน
ไหลเริ่มมาด้วย
ไหนเอาดิ ไม่ทำเลยทำไมเขาทำแล้วมันถึงมันไกลออก
ก็ใส่อันนี้ไง เกี่ยวปะเราไม่ใส่รองเท้าเนี่ยนะ คือจะถ่ายก็ถ่ายเป็นอะไรที่แบบ คืออะไรด้วย
What ไหม
One two
เจอกันไปละ
อยากหาผมคันอ่ะ
ให้เขาหาให้เหรอ
พี่อยากหาให้หม
มา มีเหรอผมเขามีเหรอถามจริง
มี
อ๋อเขาอยากกินโอวัลติน
อุ้ย
เขาอยากกิน
หาจากไหนล่ะลูก
ช็อกโกแลตอุ่น
ตลก เกลียดตัวเองมันทำแบบนี้
ๆไหนผมคันมันเป็นยังไง
ต้องอย่าคิดอะไร
คันมันจะหยิก
ถ้าไม่คิดอะไรจะทำได้
เส้นนั้นหนา
ต้องอย่าคิดอะไรว่า
ดึงแล้วมันจะรู้สึกแบบยุบยิบยุบยิบอ่ะ มันจะคันคันอ่ะ
ทำไมถึงมีผมคัน
ไม่รู้อ่ะอันนี้แล้วแต่คน แบบ เนี่ยเส้นอย่างเงี้ย
มันก็ไม่เยอะนะพี่เดี๋ยวผมหมดหัวเนี่ย
บ้าไม่พี่ก็เลือกดึงเป็นเส้นที่มันแบบ
โอ้สี
เนี่ยอย่างเส้นเนี้ยลองดูดิ
อ๋อดึงเลย ไม่ใช่ผมเสียพี่
ไม่เอามันยาวไป เสียดาย มีเสียดายด้วย
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ
ตอนเที่ยงเขาก็หากัน
ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
หาให้ใคร
ผมพี่มุกเยอะอะเนี่ย
เธอรู้
หาให้พี่มุกนะ
วิธีดูแลคนที่ห่วงใย
มันหยุกหยุกเยอะแต่มันไม่ค่อยหนา
จนฉันแปลกใจความรู้สึก
รู้สึกเหมือนเขาไหม
ที่ฉันมี
พี่ถึงเลือกนี่ไง
เคยรักมาเท่าไร
แต่เขาชอบอ่ะ
ถ้าดึงหมดก็หมดหัวลูก
พบกันวันนั้น
ใจกรู้
ดูเป็นผื่น
อุ้ย ยังไม่หายอีกเหรอ
แรงอยู่
แล้วทายาแล้วดีขึ้นไหม
พี่หนูทายาแล้วยังไม่หายเลย
ดีขึ้นไหม
ไม่อ่ะ
กำ
คิดว่าไม่
หมูก็
คิดว่าไม่นะหรือว่ามันดีขึ้นมาบ้าง
เรากำลังหายอยู่
ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง รักที่เพลงนี้เพอมากเลย
เฮ้ย เหมือนจะเห็นผมงอกอีกแล้ว
ขนเขาไอ้ผมขนคิ้วเขายังยาว
เห็นผมงอกอีกแล้ว อยู่เฉย
เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน
ดูดิ
เก็บเพลงรักนี้
ตรงโคนมันเป็นงอกเคยโกกดำทับปะ
ไม่เขาไม่เคยทำสีผมเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยทำเลยนะ
ไม่เคยทำสีผมเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวนึงเขา
นี่ก็ไม่อยู่เฉยๆนะ
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว
แป๊บนึงไง
เราจะมีแต่เธอแค่เพียงคนเดียวแล้ว
มีแต่เดินหาของกินอีกทำไม
เฮ้ย
ว่าถักให้สวยก็มี
หิวแล้วไง
พี่แม็กถักเป็นเหรอ
เนี่ยแต่จันทำคาโบนาร่ากินละ กินกันไปแล้วใช่ไหม
ยังกินแต่ฉันกินแซนด์วิชอะไรละ
เออนั่นแหละจันไม่รู้ไงจันหลับ
อ๋อหิวกันเนี่ย
ก็จันถึงมากินแต่ก็เรียบมันได้
มันถักเปียมันได้กี่อันบ้าง
ฮะ
มีห้ามี
ได้หลายอัน
เดี๋ยว
ห้าเลยเหรอ
ขอมัดสองจุกกับพี่น้ำ
กี่อันคืออะไร
เนี่ยแต่เขามัดสองจุกแล้วเขา
แบบกี่แบบ
ทำเป็นเหรอพี่แม็ก
เก้ถักให้แล้วน้อง
ผมไม่เท่ากันมันจะไม่มานะฝั่งนั้นอ่ะ
ต้องติดกิ๊บเลยนะ เอาไปเถอะเอาให้ได้ไปก็เอาออกถ่ายรูป
หมายว่าไม่ได้เกิดเพื่อสิ่งนี้
เอาดึงลงอีกพี่หมวยมันสูงไปเอาให้ติดหู
ลงคืออันนี้
เอาให้ติดหูใช่เอาลง ถักเหมือนถักหลวม
เหมือนถักเปียให้ลูกแบบไปโรงเรียนอะ
เออหรือถักสองข้างก็แบบแล้ว
เด็กไปไหมบางที
เนี่ยอันเนี้ยสูง
จริงเหรอ?